หมูแฮม
40
จะรู้ได้ไงว่านายกคนไหนอยู่อ่ะ
ฮัลโหลที่รัก ฮัลโหลทำอะไรอยู่ ฮะทำอะไรอยู่
ได้มาโล
ได้มาโล
ใช่
ไม่มีใครอยู่ในประเทศปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่มีก็เดี๋ยวที่เราเข้ามาได้มาโลเสร็จเข้ามาหน่อยดิมีคนตัวบั๊กอะเป็นคนดีหน่อยดิ
แล้วนี่เดี๋ยวเลซี่
มีคนตัวบั๊กแบบว่าเป็นตัวหัวโล้นอะมันเข้าไปทะนั่นก็ไม่ได้เข้าไปหาโรงพยาบาลก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวเขาบอกเออโรงพยาบาลบอกว่าให้มาหาแอดมินนะทำไมโรงพยาบาลบอกให้มาหาแอดมินวะ
มันได้ไม่ใช่เหรอ
ไปก่อนครับพี่โทนี่สวัสดีครับ
เออโอเค ครับครับเจอครับ
ครับ
ฮัลโหลครับคุณทำไมโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้อะ
โอเครู้เรื่อง
ไม่มี
ยังไงอย่าลืมของขวัญที่คิดไว้ด้วย
เขาบอกว่า
รู้ปะ
เขาบอกว่าให้มา
คิดไว้แล้วกันว่าจะเอาอะไรบ้าง
อ๋อเพราะบัตรนิวไม่มี
โทรศัพท์แล้วก็ติดต่อนายก
ทำงานหรืออะไรเงี้ยเรามาคุยกัน
easy ไว้ต่อยอด
easy อะไรไม่ใช่ไปแค่ว่าให้เงินไปตั้งออกตำรวจไป
เอว่า
ตำรวจไปเอาเงินไปตั้งตัวแล้วไปเล่น easy หมด ว่าเดี๋ยวให้เงินตั้งตัว ยังไงมาคุยกับป้าป่าแล้วกันถ้าหนูจะออก
ได้ค่ะหนูแค่รอเขากลับมา
คนหัวแดงไปไหนแล้ววะ อ๋อ อันนี้สรุปยัง
ไปด้วยป่าจะอยู่ก่อน
เราไปทำงานหรือเปล่า
มาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่โอเคเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
พี่หัวแดงเมื่อกี้เขาไปไหนแล้วเขาชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้
เขาเป็นเพื่อนกันเหรอ
ไม่เขาน่าเจอมั้ง
อ๋อ
นี่ปะวะ ไม่ใช่ เออพี่พะแนงอ่ะพี่พะแนงไปไหนวะ ผมจำได้อยู่จำชื่อไม่ได้เฉย
ดีครับ
ฉันอยากได้ร่างเนี้ย เอาไปจีบสาว
หึ แล้วนี่ไปจีบสาวเหรอ
เออ
เปลี่ยนกันไหมคะ
เขา <laughs>
แต่ถ้าคุณเป็นร่างเนี้ยเขาก็จีบคุณได้นะ
ใช่เหรอลองอ่ะ
ใช่
<laughs> ลองไหม
ฮะ
<laughs>
ไม่ลองดีกว่า
เออเมื่อกี้ผมสีแดงอ่ะ ที่อยู่ที่สอนอลูกชายคุณอ่ะ โปะยาสลบไม่พักเลย
อ๋อลูกเวียนผมเหรอ
<laughs>
ชี้นิ้ว ชี้นิ้วโอเค
โดนแน่ไอ้ฮันโดนหมดแน่แน่
ไปทำงานไหม ไปไหมไปทำงานไหม
ฮะ หมูแฮมไปแล้วเราหมูแฮม
ไปบอกหมูทำไหม ไปเอาเบอร์มา เอาเขาคุยกันบนเดี๋ยวค่อยแวะมาหาตอนว่างๆถ้าไปกับหมูแฮมมันว่างเกือบตลอดอยู่แล้ว
ใครอ่ะ
ไม่ก็ไปหมูนั้นไงถ้าเราไปกับหมูแฮมอะ ถ้าสมมติจะเรียกเขาจะไปเจอเขาไปเจอได้นะ
บลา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 
ลา
ไหนทำอะไรได้วันนั้นทำอะไรได้ อยากฉีดกูต้าเลยอ่ะดูดิ ผิวคล้ำ
อ๋อ ตาย
อะไร
ไม่มีอะไร ดี อะไรครับ เอาเอาเอา
<laughs>
เอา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  บอกให้นะ ความทะเลนตอนนี้ติดลบ
จะไปงัดร้านเหรอคะ
นี่ไงเดี๋ยวมีคนมา เราเรียกมาคุยกับคนนี้ก่อน ไม่ได้หลอกไง
ฮะ ฮะ
อะไรครับ
พี่บัง
ทำงานยัง
พี่บังรู้ไหมว่าหนูอะไม่สอบเลยเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่บังไม่สอบเลื่อนขั้นเลยหนูก็เลยไม่สอบตามพี่บัง
ใช่เหรอแต่จริงๆถ้าบางมันสอบเลื่อนขั้นบางไปไกลนะ
ใช่ ไม่
จริง
เขาไม่สอบเลย
อันนึง เอามานี่หน่อยพี่มานี่พี่มานี่หน่อยครับ
ได้ได้ครับ
พอผมขอเพลงรักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้พี่
เพลงรักเอาแบบไหนแบบรักแรกพบอย่างนี้เหรอหรือไงดี
อืมมันมีเพลงอื่นไหมพี่
อืมเพลงอื่นใช่ไหม แค่คุณเหรอคู่ชีวิตค็อกเทล
เอ้ยเฟี้ยวอะไรก็ได้ รักแรกพบอะไรรักแรกพบผมว่ามันน่าคนเยอะไปเลยคนเคยขอเยอะ
เอาสองเอาอะไร อ่าอ่าใช่ตอนนี้ก็มีคู่ชีวิตกับอะไรวะที่พูดเมื่อกี้คู่ชีวิตกับแค่คุณ
เอาแค่คุณก็ได้เฟี้ยว
โอเคได้
ไอ้เดี๋ยวค่อยเคาะราคากันพี่มา เลขอะไรครับเลขอะไรพี่เอาเลขมาเลย เลข
197ครับ โอ้โหขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวถือว่าไม่สปอร์ต นี่มีเพลงอะไรให้ฟังครับแล้วนี่คุณคุณผู้หญิงชื่อเลซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่งานเขางานที่เขาบอกว่าเขาได้เงินเยอะงานนี้ครับ
งานอะไรเหรอคะ
นี่ ดูคนหัวแดงครับ โคตรเพราะเลยไหมล่ะครับ
ไม่เห็นได้ยินเลย
เพราะมากค่ะ
ยังครับ
อ๋ออ๋อโทษที
แปะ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 ปรบมือ
อ๋อ ไม่ได้
เอาดูไปหน่อย
ฮะ
มาแล้ว
คุณเดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
รู้ไหม
หมูแฮมฟังเพลงกัน
ไม่ได
ลายตอน้ไหน
อะไรอะบางเหรอบางฟังเพลงกัน
ฉันก็คือเหมือน
อะไรอะ หมูแฮม
หมู
กัน
ฟังเพลงกัน
แฮมหมูแฮม
หมูแฮมฟังเพลงกัน
อะไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
หนูแวะฟังแป๊บนึงก็ได้
เสีย
แต่ต้องอยู่บนรถนะเดี๋ยวเขาเห็นว่าไอ้ฮันยืนอยู่ข้างนอก
หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมันนานเป็นปี ที่ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดี
เฮ้ยหมูแฮม
ยว
โทษทีโทษทีเบรกไม่อยู่
คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ
ลง ลงเรื่องเชี่ย
เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใจ
เหม็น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 
จะอบอุ่นใจดังไฟที่ล้อมตอนเหน็บหนาว และ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานปี มีดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่ คุณ อยากจะมีแค่
อะไรอะ
คุณคนเดียว No no no
อะไรอ่ะ
ลืมเรื่องราวที่ได้เคยบอกฉั
ดิ้นมั้งหมู ไม่ได้ดิ้น
น
อะไรพี่
No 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 ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล
มาทำอะไรน้องชาย
อะไรนะครับ
และในวันพรุ่งนี้ก็
มาหาใครอ่ะ
นี่ไง
จะมีแค่เพียง
ฮะ
หา
เรา
ที่รัก
ไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า
แน่ ไอ้เหี้ยที่เรามึงไม่ได้มาคนเดียวนี่
สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ
<laughs>
ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ
นะครับ
ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว
ก็ถ้าผมรักคนในเครื่องแบบคนในเครื่องแบบก็ต้องออกมา
สุดท้ายจะมีแค่คุณคนเดียวนะฮะ
สุดยอดนะ ทำงานทำงาน
ทำงาน
ขอบคุณครับพี่เป็นแทง
เรียนหายเฉย
ครับยินดีครับ
งานหน้าพี่เดี๋ยวคุยกันเพลงนี้อาจจะเป็นเพลง
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ฮะ
เออผมไม่รู้ไม่ชัวร์ว่าเพราะคุณเลซี่ไม่มีบัตรนิวหรือเปล่าอ่ะมัน เลยเปลี่ยนไม่ได้อะ
ใช่ค่ะไม่วันนี้ถึงต้องติดต่อนายกไงคะ
อืม
อ๋อครับ
เขาถึงให้ติดต่อนายกอ่ะ
เราส่งข้อความไปแล้วใช่ไหมครับ
ส่งไปเบอร์22222อะค่ะ
ไอ้000นะครับ
คือหนูยังไม่ได้ส่งค่ะ
ส่งไปเบอร์นั้นด้วยครับ
โอเค
แล้วเจอกันครับทั้งคู่เจอกันครับ
ครับคร
ขอบคุณครัับ
บ
เออก็ ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่ครับมีตังค์หรือเปล่า
มีอยู่2,200ค่ะ
เลขอะไรครับ
เออ ไหนเลข485ครับ
เออโอนโอนเดี๋ยวจะเออเดี๋ยวเอาตังค์ติดตัวไว้ครับเผื่อไม่เผื่อต้องใช้ จะรักเสมอวันนี้ไปปะเนี่ย วันนี้ไปปะเนี่ย
ไอ้นี่ไหม
เออรบกวนครับขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวสิ
นี่
อ๋อครับค่ะ
เดี๋ยวพาไปเอาตังค์แล้วก็คุณไปนั่งทำอะไรต่อครับ
ผมก็